สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TK Teen นะคะ รายการที่นำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจของคนวัย Teen และในวันนี้ค่ะรายการ TK Teen ของเราก็ยังคงมีเรื่องราวสาระดีๆ ที่จรรโลงใจมาฝากเพื่อนๆกันอีกเช่นเคย จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างพร้อมๆกันเลยค่ะ
Teen Talent วันนี้พบกับอังกูลทองสุนทร นักดนตรีพิการทางสายตา ผู้ไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคที่เกิดขึ้น จนวันนี้เขาสามารถทำตามความฝันได้ อย่างที่ใครหลาย ๆ คนก็ต้องชื่นชมและยกย่อง ช่วง Teen Style ชมผลงานศิลปะนิพนธ์ดีๆ แบบมีสไตล์ของนักศึกษาที่สามารถนำมาใช้ได้ในชีวิตประจำวัน และปิดท้ายด้วยช่วง TK Teen ไปร่วมสนุกกับเกมหลากหลายที่ TK Park
เพื่อนๆ คะมนุษย์ทุกคนนะคะไม่สามารถที่จะเลือกเกิดได้ค่ะ แต่ว่าถึงยังไงก็ดีเนี่ย เราทุกคนสามารถเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการได้ค่ะ และคำพูดของโบลิ่งเพียงแค่ประโยคเดียวนะคะ ก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยที่จะสามารถเปลี่ยนความคิดของทุกๆคนให้เชื่ออย่างที่โบลิ่งพูดได้ แต่วันนี้ค่ะโบลิ่งมีเพื่อนของเราคนหนึ่งที่เขาพิสูจน์ให้เราเห็นกันแล้วว่า การกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความเป็นจริง และเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองฝันทำตามชีวิตที่ตัวเองต้องการเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่เราคิดกันค่ะ
Teen Talent
ค่ะและตอนนี้โบลิ่งก็นั่งอยู่กับพี่แฮกอังกุลจากวงไอออเนียแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่แฮ
สวัสดีครับ
ก ตอนนี้พี่แฮกเนี่ยทำอะไรอยู่บ้างคะ
ตอนนี้ก็เป็นผู้ช่วยกองบรรณาธิการนะครับนิตยสาร ดีดี
ค่ะ
ที นะครับผมแล้วก็ร่วมกลุ่มกับเพื่อนๆนะครับผมทำวงดนตรีชื่อไอออเนียนตอนนี้อัลบั้มด้านที่เก้าครับเป็นอัลบั้มพวกผมแล้วก็
ค่ะ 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 อืม
กำลังศึกษาอยู่ในระดับปริญญาโทครับที่นิด้าครับ
อืมค่ะ ก็เมื่อกี้บอกว่าทำอัลบั้มอยู่ด้วยมีชื่ออัลบั้มว่าด้านที่เก้านะคะ
อ่า
เอ๊ะปกติเนี่ยโบลิ่งไม่ค่อยได้ยินคำนี้เท่าไหร่ด้านที่เก้าอันนี้มันมีความหมายอะไรหรือเปล่าคะ
ก็คือปกติแล้วเนี่ยคนเราท้อแท้และหมดหนทางเนี่ย
ค่ะ
มักจะใช้คำว่ามืดแปดด้านแต่ถ้าเกิดเรามองถึงคำว่าความหวังกำลังใจ
อืม ค่ะ
คิดที่จะต่อสู้เนี่ยพวกเราก็เลยนิยามคำว่าด้านที่เก้าขึ้นมาครับ
มองต่อไปสู้ต่อไปวันหนึ่งอาจจะเจอด้านที่เก้าเป็นทางออกเป็นแสงสว่างให้ชีวิตเราก็ได้
ใช่ครับ
อืมเป็นชื่อที่ดีมากๆเลยค่ะ
<laughs> ครับ
กว่าจะมีโอกาสได้ออกอัลบั้มเป็นของตัวเองกว่าจะมีผลงานเนี่ยก็เรียกว่าโบลิ่งว่าคงไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
ครับ
ต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมามากมายเลย
ชีวิตเมื่อก่อนผมก็เหมือนเหมือนเพื่อนๆปกติทั่วไป
ทั่วไปค่ะ
นะครับผมเพียงแต่ว่า ในตอนนั้นอยู่ๆวันหนึ่งก็ก็สายตาก็เริ่มพร่ามัวนะครับผมก็เลยไปหาหมอหมอเขาเลยบอกประสาทตาเสื่อมแต่คุณหมอเขาลงความเห็นว่าเกิดจากพันธุกรรมครับ
ค่ะ
พอเริ่มตั้งสติได้เริ่ม เริ่มค่อยๆจัดระบบความคิดก็เลยปรึกษาแม่ปรึกษาคุณแม่อยากจะเรียนหนังสือต่อ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยก็เลยไปฟื้นฟูที่วิทยาลัยราชสุดามหาวิทยาลัยมหิดลครับเหมือนเราไปเริ่มใช้ชีวิตใหม่ครับผมไปรู้จักอักษรเบรลไปรู้จัก
ค่ะ อืม
การใช้ไม้เท้าขาวการใช้ชีวิตเหมือนคนตาบอดคนอื่นๆพอไปฟื้นฟูนั่นเสร็จก็ไป
อืม ค่ะ
สอบเข้าที่สถาบันราชภัฏสวนดุสิตเรียนครุศาสตร์เอกการศึกษาพิเศษก็เป็นวิชาที่เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของคนพิการนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ก็ตอนนั้นก็เรียนร่วมกับเพื่อนปกติแล้วก็เพื่อนที่บกพร่องทางการได้ยินเพื่อนหูหนวกเราก็ได้เรียนรู้ภาษามือด้วยได้ได้ใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนปกติทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกดีมากครับ
อืมค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นโชคดีที่เจอกับสถาบันดีๆ เจอเพื่อนดีๆ เจอสิ่งแวดล้อมดีๆทำให้เราสามารถฮึดแล้วก็มีกำลังใจที่สู้ชีวิตแบบไม่ท้อถอยกับปัญหาต่างๆได้
ใช่ ถูกต้องเลยครับน้องโบลิ่ง
อืมค่ะ ทีนี้กลับมาที่เรื่องของอัลบั้มบ้างดีกว่า ก่อนที่จะไปออกอัลบั้มเนี่ยโบลิ่งทราบมาด้วยว่าพี่แฮกเนี่ยเคยชนะการประกวดดนตรีอะคูสติกใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับก็ก็เหมือนเป็นกิจกรรมในสถาบันนะครับผมก็รวมกลุ่มกับเพื่อนๆก็ได้รางวัล
ค่ะ
รางวัลที่หนึ่งเอ่อเป็นเอ่อรางวัลอะคูสติกโครงการดนตรีในสวนของมหาลัยครับพอเราเป็นอย่างเงี้ยพอเรามีปัญหาด้านสายตาขึ้นมาเนี้ย
อืม ค่ะ
ผมไม่ละความฝันนั้นไงผมฝันว่าผมอยากจะทำอย่างนี้ผมก็ต้องทำ
อืมค่ะ
จนมีโอกาสได้ ได้ทำผลงานเพลงกับเพื่อนๆ
ค่ะ
ครับผมกับวงไอโอเนียนคนสี่คนที่มีความเหมือนเหมือนกันคือในวงผมเนี่ยจะมีความบกพร่องในการมองเห็นแล้วก็ชอบดนตรีเหมือนกันทำเพลงกันซ้อมดนตรีกันอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เริ่มทำมันเองเลย
ค่ะ ก่อนที่จะมาเป็นวงไอโอเนียนเนี่ยเราได้ทำอะไรมาบ้าง
รู้สึกภาคภูมิใจที่สุดก็คืออัลบั้ม เอช เอ็ม Blue
ค่ะ
ร้องบรรเลงเพลงของพ่อครับผมได้ได้ร่วมร้องเพลงพระนิพนธ์ซึ่งในหลวงทรงพระราชทานเพลงนี้ให้กับกลุ่มคนตาบอดโดยเฉพาะ
แล้วพี่แฮกมีอะไรเป็นแรงยึดเหนี่ยวที่เรียกว่าใช้ยึดเหนี่ยวจิตใจของเราให้ เรามีแรงที่จะฮึดสู้แล้วก็ทำชีวิตของเราต่อไปในอนาคตค่ะ
เอ่อก็คงเป็นคำสอนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวดีกว่าครับอย่างบทเพลงที่ผมได้ร้องนะครับผมเพลงยิ้มสู้ก็เป็นเพลงให้กำลังใจแล้วก็เป็นบทเพลงที่ในหลวงทรงพระราชทานให้ด้วยอีกอย่างหนึงก็คงเป็นครอบครัวครับผม
ค่ะ
ครอบครัวคนใกล้ชิดคนรอบข้างกำลังใจด้วยครับเป็นสิ่งสำคัญครับ
สุดท้ายแล้วพี่แฮกมีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆทางบ้านที่ชมอยู่บ้างไหมคะ
ความฝันแล้วกันครับถ้าเกิดมีฝันแล้วก็ทำฝันให้ ให้เต็มที่นะครับผมเมื่อมีโอกาสแล้วคุณจะได้
ค่ะ
นำเสนอความฝันนั้นได้อย่างตามต้องการโอเคบ๊ายบาย
ก่อนความฝัน อันแสนหวาน ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส
สวัสดีค่ะคุณหมอเป็นยังไงบ้างคะสบายดีหรือเปล่า
โอ้สวัสดีครับ อ๋อสบายดีครับแล้วคุณคนไข้เป็นยังไงบ้างครับคือ
เออ อะไรนะคะ
อืม สบายดีครับคุณคนไข้เชิญนั่งครับ
โอ้ยคุณหมอไม่ต้องตะโกนก็ได้หนูได้ยิน
อ่า นี่กว่าเราจะคุยกันรู้เรื่องนะเปิดดังๆจังอือ
อืม คุณหมอขาหนูว่าชอบฟังเพลงมากเลยค่ะฟังได้ทุกแนวด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเพลงป๊อปบอกจริงจังหรือควันหรือว่าจะเป็นเพลงร็อกเฮ้เฮ้หรือว่าจะเป็นเพลงฮิปฮอปเฮ้
อืม
what's up dude เฮ้เพลงเรเก้ก็ชอบด้วย
อ๋อ อะไรครับ
ไม่ต้องเลย
อ่า โอ้โหหมอก็ชอบครับหมอชอบฟังเพลงมากเหมือนกันนะครับ
จริงเหรอคะ
ใช่แล้ว
หมอลำละสิ
ไม่ใช่ครับแหมแล้วยังไงครับมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับอืม
เนี่ยคุณหมอขาหนูกำลังคิดอยู่ว่าอยากจะให้วงการเพลงไทยของเราเนี่ยมีอะไรที่มันแปลกใหม่คือตอนเนี้ยหนูเบื่อแนวเพลงที่หนูฟังมากๆเลยค่ะคุณหมอคะมีคำแนะนำดีๆอะไรให้กับหนูบ้างไหมคะ
อืม อืม อ๋อครับ อืมแน่นอนครับมาหาหมอไม่ผิดหวังนี่นี่
อืม
นี่นี่ อืมมันต้องโดนอย่างนี้อืม
โอ
อ่า
้
ห้าเล่มเลยนะครับ
ห้าเล่มเลยค่ะ
รับไปก่อนสามครับ อื
แหมสามเล่ม
มครับครับผมอืม
เพลงพื้นบ้าน เพลงลูกกรุง
อืม
เพลงลูกทุ่ง
ครับ
นี่มันอะไรกันคะคุณหมอคะ
อ๋อมีอีกสองเล่มครับดนตรีไทยเดิมครับแล้วก็เครื่องดนตรีไทยครับ
โอ้ยไม่เอาอ่ะคุณหมอ
อืม ชุดหนังสือห้าเล่มนี้ครับเป็นชุดหนังสือสารานุกรมดนตรีของอุทยานการเรียนรู้ TK park ครับผม
จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์สารคดี
ถูกต้องนะครับอืม
<laughs> ดีนะคะแต่คงไม่เหมาะกับหนูหรอกค่ะถ้าอย่างคุณหมอเนี่ยได้อยู่ไม่เอาอะค่ะคุณหมอ
คือคุณคนไข้ครับหนังสือเล่มนี้จะบอกถึงประวัติศาสตร์ของความเป็นมาดนตรีไทยตามยุคสมัยต่างๆนะครับน่าสนใจมากจริงๆ
อืม
อืม
ประวัตินักดนตรี
ครับ
ครูเพลง
อืม
แล้วก็อุ้ยมีผลงานเพลงเก่าๆเพียบเลยค่ะ
อืม
คุณหมอคะดูหน้านี้สิคะ
อืม
รักเมืองไทยชู
โอ้ชาติไทยทนุบำรุงอืม
ชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของเรา
เห็นไหมเราก็ร้องได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอุ้ยหนูร้องมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะแต่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะว่าหลวงวิจิตรวาทการท่านเป็นคนแต่งขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ
อืม อืม เอากลับไปฟังดูนะ
ได้เลยเดี๋ยวหนูจะไปอ่านสิแหมฟังได้ด้วยเหรอโอ๊ยได้ยินด้วยอ่ะ
เอากลับไปอ่าน โอเคครับ
<laughs> คุณหมอนี่ติงตองนะกลับแล้วนะคะ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คนไข้ที่มัน alert จัง